Spike-LR เป็นระบบขีปนาวุธต่อต้านยานเกราะที่ทันสมัยและยืดหยุ่นใช้งานโดยกองทัพหลายแห่งทั่วโลกวันนี้ เราจะมาดูต้นกำเนิดการออกแบบการนำทางและตัวเลือกหัวรบการใช้ปฏิบัติการและเหตุผลว่าทำไมมันยังคงมีความสำคัญบนสนามรบปัจจุบันนี้คือเรื่องราวของอาวุธความแม่นยำที่ออกแบบมาเพื่อให้ทีมเล็กๆมีพิสัยและอำนาจมากขึ้น อะไรคือ Spike-LR โดยพื้นฐาน Spike-LR คือขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังแบบพกพาที่สามารถยิงแล้วปล่อยให้ตนเองทำงานหรือยิงแล้วอัปเดตได้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงยานเกราะบังเกอร์และเป้าหมายระดับสูงอื่นๆมันผสานพิสัยความแม่นยำและความยืดหยุ่นช่วยให้ทหารราบหรือหน่วยติดตั้งบนยานพาหนะสามารถยิงเป้าหมายได้ไกลเกินกว่าที่อาวุธยิงตรงจะทำได้ตัวล่อย่อมาจาก Long Range ซึ่งสะท้อนความสามารถในการยิงเป้าหมายได้หลายพันเมตร การพัฒนาและประวัติศาสตร์ Spike ถูกพัฒนาโดยบริษัทอิสราเอลเป็นตระกูลขีปนาวุธที่ให้ตัวเลือกการโจมตีด้วยความแม่นยำที่ปรับได้สำหรับผู้ใช้หลากหลายภายใต้หลายรุ่นและหลายเวอร์ชันตระกูลนี้ขยายขอบเขตให้ครอบคลุมความต้องการทั้งระยะสั้นกลางและยาว Spike ถูกพัฒนาเพื่อเติมความต้องการระบบพกพาที่มีพิสัยยาวและฟีเจอร์การนำทางสมัยใหม่เป็นอาวุธที่ตั้งใจให้เชื่อมช่องว่างระหว่างจรวดยิงไหล่กับระบบที่ต้องยิงจากยานพาหนะขนาดใหญ่ การออกแบบและแท่นยิง Spike-LR มักยิงจากหน่วยยิงที่สามารถใช้ซ้ำได้ซึ่งอาจติดตั้งบนยานพาหนะหรือพกพาโดยทีมที่ลงจากยานแท่นยิงจะบรรจุรวดในภาชนะปิดเพื่อปกป้องก่อนยิงการออกแบบโดยรวมเน้นการเคลื่อนย้ายและการกระจายตัวอย่างรวดเร็วทีมสามารถติดตั้งตรวจจับเป้าหมายยิงแล้วย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วลดการเปิดเผยต่อการยิงตอบโต้ การนำทางและการล็อกเป้าหมาย หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Spike-LR คือโหมดการนำทางที่ยืดหยุ่นมันสามารถทำงานในโหมดยิงแล้วลืมเงินฟอนด้วย seeker ภาพ Imaging Seeker ทำให้ผู้ยิงถอยออกได้ทันทีหลังยิงหรือในทางกลับกันยังรองรับโหมดยิงแล้วอัปเดตแฟนิวเพลสซาหลังยิงผู้ปฏิบัติงานสามารถติดตามจรวดและอัปเดตจุดมุ่งหมายหรือยกเลิกการโจมตีหากสถานการณ์เปลี่ยนแผนผสมระหว่างความอิสระของ seeker กับการควบคุมของผู้ปฏิบัติงานช่วยเพิ่มความอยู่รอดและลดความเสี่ยงความเสียหายต่อพลเรือน seeker ของจรวดรองรับการปฏิบัติการกลางวันและกลางคอ นื่นและในเวอร์ชั่นใหม่มีเซ็นเซอร์และการประมวลผลภาพที่ดีขึ้นเพื่อทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมซับซ้อน หัวรบและการทะลวง Spike-LR มีตัวเลือกหัวรบหลายแบบที่ออกแบบมาให้เหมาะกับเป้าหมายต่างๆหัวรบหลักสำหรับต่อต้านยานเกราะเป็นหัวรบแรงระเบิดแบบชี้นำสมรรถนะ Heat Shape Charge ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะสมัยใหม่และระบบเกราะปฏิกิริยานอกจากนี้ยังมีหัวรบเนกประสงค์ที่ผสมเศษโลหะและแรงระเบิดเพื่อใช้กับโครงสร้างยานยนต์เบาและเป้าหมายที่อยู่ในที่กำบังผู้ออกแบบต้องรักษาสมดุลระหว่างน้ำหนักหัวรบและความสามารถในการทะลุเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ระยะไกลโดยไม่ลดทอนสมรรถนะการบินของจรวด พิสัยและความรุนแรง รุ่นงานขยายระยะการโจมตีให้ไกลกว่าจรวดยิงไหลทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญทำให้กองกำลังสามารถยิงยานเกราะจากตำแหน่ง standoff ที่ปลอดภัยกว่าพิสัยเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ตัวชี้วัดทั้งหมดความแม่นยำความน่าเชื่อถือของ seeker และการเลือกหัวรบต่างหากที่จะกำหนดผลกระทบจริงบนสนามรบ การใช้งานปฏิบัติการและยุทธวิธี Spike-lr ถูกใช้ในบทบาทหลากหลาย ปฏิบัติการต่อต้านรถทั้งการทำลายตำแหน่งป้อมกำบัง และการโจมตีเป้าหมายระดับสูงที่แยกตัวออก